หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เรายังอยู่กันที่บ้านสล่าไม้จังหวัดลำพูนครับ ซึ่งกิจการเพื่อสังคมนี้ คุณเต้คนเปลี่ยนโลกของเราก็ได้บุกเบิกก่อตั้งขึ้น เพื่อสนับสนุนงานช่างไม้ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมู่บ้าน ให้กลับฟื้นคืนมาอีกครั้ง ทั้งยังสามารถสร้างรายได้กลับสู่ชุมชนเกิน ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว ความพิเศษของการทำงานในชุมชนบ้านสล่าไม้ก็คือ การทำงานประสานร่วมกัน ระหว่างคนรุ่นก่อนและคนรุ่นใหม่ ที่ถ่ายทอดประสบการณ์ และเติมเต็มทักษะความถนัดให้กันและกัน อย่างสมบูรณ์ครับ เรามาฟังมุมมองของเด็กๆรุ่นใหม่กันว่า พวกเขาทำงานอะไรกันบ้าง และได้รับประสบการณ์อะไรจากบ้านสล่าไม้แห่งนี้
ครอบครัวของหนูเอง ยังไม่ได้มาทำงานที่นี่ค่ะ ครอบครัวไม่ได้อยู่ในชุมชนนี้ พ่อแม่หนูทำอาชีพก่อสร้างค่ะ ส่วนตรงนี้ที่หนูมาส่วนหนึ่งแล้วสลาในที่เนี้ยค่ะ เป็นคนไทยใหญ่ แล้วก็ตัวหนูเองเนี่ยมีความเป็นไทยใหญ่ในตัวด้วย จุดประสงค์หลักที่อยากมาทำเลยคืออยากช่วยคนค่ะ ใช่ แล้วพ่อแม่รู้สึกยังไงบ้าง พ่อแม่ แรกๆไม่เห็นด้วยเลยกับการที่มาทำงานตรงนี้ ผ่านมาหนึ่งปี ก็หนูเติบโตมากทางด้านความรู้ แล้วก็เรามีรายได้ส่วนหนึ่งจากการมาทำงานตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้ช่วยคนอีกจำนวนมาก แล้วหนูก็ชอบเอาไปเล่าให้แม่ฟังว่าแบบ เนี่ยแม่รู้ไหมทุกครั้งที่หนูเข้ามานะ ช่างเขาจะยิ้มเพราะว่าเราเอางานมาให้ แล้วมันดีใจมากๆเลยนะ ที่แบบช่างเขาขอบคุณเรา เพราะว่าเราเอางานมาให้เขาอย่างเงี้ยแม่ก็ดีใจด้วย ทุกวันนี้แม่ภูมิใจในตัวหนูค่ะ เป็นความภูมิใจของเด็กในวัยยี่สิบสองมาก อาจจะด้วยพื้นฐานเรามันแบบมันมาด้วยความลำบากแล้วพอเราได้รับโอกาสอย่างพี่เต้ให้โอกาสมาทำงานตรงนี้ แล้วเราได้ช่วยคนต่อ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วก็คิดว่าอยากจะสร้างคนแล้วก็ช่วยคนต่อไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงวันนี้ครอบครัวบ้านสล่าไม้เติบโตขึ้นแค่ไหน นอกจาก เจ็ด ครอบครัวที่นี่แล้ว มีการขยายผลต่อไปพื้นที่อื่นอีกบ้างไหมครับ
ก็ ผ่านมาปีหนึ่งใช่ไหมครับก็ครอบครัวเราก็ขยาย น่าจะถึงร้อยคนแล้ว ครับก็มีทั้งช่างไม้ ครับช่างสี นะครับน้องๆที่กลับเข้ามาทำงานในชุมชนนะครับ ทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ผมบอกได้เลยว่าได้เยอะกว่างานประจำแน่นอนมันเป็นการช่วยกันสร้างงานนะครับเราเป็น เอส เอ็ม อี นะครับเป็นกิจการเพื่อสังคม เป็น เอส เอ็ม อี นะครับที่มีรูปแบบการทำงานแบบสตาร์ทอัพคอนเซปต์ก็คือเป็นการทำ value creation นะครับ คือการดึงคุณค่าของวิชาชีพช่างไม้ขึ้นมาเล่าเรื่องผ่านเฟอร์นิเจอร์ครับเราอยากสื่อสารให้รู้ว่าที่นี่มีจุดเด่นอะไร ช่างไม้เวลาจากจะได้เฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งนะครับเขาก็คัดตั้งแต่วัตถุดิบ งานไม้เป็นเนื้อไม้เป็นแบบไหนการเข้าไม้ยังไงนะครับ จนถึงวิถีชีวิตของของเขา นะครับที่นี่เวลาถ้ามาช่วงกลางวันก็จะได้เห็นเขาทานข้าวร่วมกันเป็นวงใหญ่ๆนะครับช่วงเย็นๆหน่อยถ้าเด็กๆกลับมานะครับ ก็จะมีสนามเด็กเล่นใน co-working space นี้ด้วยแบบนี้ครับ นะครับก็เห็นถึงความสามัคคีแล้วก็ความรักในวิชาชีพแล้วก็ภูมิปัญญาจะเห็นได้ชัด ครับ
เป้าหมายที่คุณเต้อยากจะไปให้ถึงสำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างงานช่างไม้คืออะไรครับ
เป้าหมายปีแรกอะเนาะคือผมจะแบ่งเป็นเป็นเป็นเฟสเฟสก็จะแบ่งเป็นเฟสเฟสก่อนว่าปีนี้อยากเห็นอะไรปีหน้าอยากเห็นอะไรปีถัดไปอยากเห็นอะไรแล้วปลายทางอะมันจะเกิดอะไรขึ้น เรา ปลายทางทั้งหมดก่อนเนี่ยก็คืออยากสร้างเศรษฐกิจ เศรษฐกิจในชุมชนให้เกิดขึ้น พี่ลองคิดดูถ้า ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีเนี่ยเราทำชีวิตของตัวเอง ให้ดีคนเดียวเนี่ย เผลอๆเนี่ยโอ้โหมันมันจะเป็นจุด จุดแปลกในสังคมใช่ไหมครับแต่ถ้าเราพัฒนาอ่ะ หมู่บ้านเราเนี่ยทั้งหมู่บ้าน นะครับเศรษฐกิจดีเราเป็นคนหนึ่งในหมู่บ้านทำไม ชีวิตเราจะไม่ดีตามหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเวลาทำอ่ะผมชอบทำภาพ รวมชอบทำ สิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นมาพร้อมๆกันยกระดับขึ้นมาทั้งทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้าน แบบนี้คือมันได้กันหมด ครับภาพปลายทางที่เห็นนะอยากเห็นแบบนั้น นะครับแต่เบื้องต้นผมต้องทำจุดเล็กๆก่อนอย่างเช่นอ่ะของตัวเอง ให้เป็นตัวอย่างก่อนว่าโอเคบ้านสลาไม้ อยู่ได้นะขายได้นะ งานที่มันเก่าทำให้ใหม่และตอบโจทย์ลูกค้าเฮ้ยมันทำได้ดีไซน์ใหม่ทำได้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนได้และขายดีแถมไม่พอเรา คนอื่นๆแวดล้อมเราช่างข้างๆบ้านเราเนี่ยเรายังสามารถกระจายงานให้ได้เลย แล้วมีชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกัน นะครับ ลูกหลานก็เริ่มเห็นว่าช่างอยู่ได้ชีวิตพ่อดีขึ้น จุนเจือลูกได้อีกลูกก็กลับมาส่งเสริมงานเอาความรู้ที่ตัวเองไปร่ำเรียนมามาเสริม ทางด้านการขายทางด้านดีไซน์ให้ครอบครัวได้ไหม บรรยากาศในครอบครัวก็อบอุ่นอันนี้เฉพาะหนึ่งครอบครัวสองครอบครัวก่อน ทีนี้ก็เริ่มแบ่งปันละผมก็อยากจะสร้างท่องเที่ยวชุมชนเกิดขึ้น ตอนนี้เราเห็นว่าออนไลน์กำลังขึ้นใช่ไหมครับ ทุกคนที่อยู่ออฟไลน์เนี่ยขึ้นออนไลน์กันหมด แต่ผมชอบมองข้ามไปผมจะเป็น online to offline คนที่อยู่เคยอยู่บนโลกออนไลน์ทั้งหลายก้มหน้าก้มตาเนี่ยครับ เห็นงานเฟอร์นิเจอร์เห็นวิถีชีวิตชุมชนอยากรู้ว่างานไม้เริ่มต้นคืออะไร นะครับโน้ตฮาวเรื่องภูมิปัญญาอย่างเงี้ย ทำยังไง มาที่นี่มันจะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนถ้ามาที่นี่ มาเจอหมู่บ้านช่างไม้เป็นแหล่งผลิตจริงๆแล้วจะรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ยังไง กระบวนการยังไงบ้างนะครับ ถ้าเขาประทับใจถ้าเขาชอบเขาก็อาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์กลับไป ถ้าเกิดโอเคยังไม่พร้อมบ้านยังไม่เสร็จอย่างน้อยๆร้านอาหารที่อยู่ในชุมชนร้านกาแฟที่อยู่ในชุมชนก็ยังจะมีรายได้ มันเป็นการเกื้อกูลกันอะทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อสารนะมันจะเป็นสื่อสารในมุมของ ของบ้านสล่าไม้ที่แปลว่าหมู่บ้านจริงๆอย่างเงี้ยครับ
อย่างเด็กรุ่นก่อนที่เข้ามาช่วยเรื่องการตลาดออนไลน์ เรื่องการดีไซน์แบบใหม่ๆ เริ่มมีใครที่สนใจอยากมาเป็นช่างไม้จริงๆบ้างแล้วหรือยังครับ
มีครับมีทั้งช่างไม้ช่างสี ก็เนี่ยฮะอายุน้อยสุดช่างของเราตอนนี้นะ สิบเจ็ด มาฝึกแล้วมีสินค้าออกมาแล้วขายได้แล้ว ฝีมือนี่เทียบชั้นรุ่นพ่อได้สบายๆนะครับ มีช่างสีช่างสีอะไรนี่ก็อายุยี่สิบต้นๆแบบนี้ครับ จากเด็กไม่เอาไหน <laughs> มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยไปเรียนก็ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขามีความถนัดด้านนี้เขามีใฝ่รู้ด้านนี้เขาก็พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับ เนี่ยครับก็สร้างชื่อเสียงให้แบรนด์หนึ่งในบ้านสล่าไม้ได้เยอะพอสมควร เด็กวัยรุ่นที่เคยเป็นเด็กติดยามาก่อนในชุมชน คิดได้ละโอเคอยากตั้งใจกับชีวิตละ ก็เคยทำสีมาอยู่บ้างอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้รับเหมา งานสี เป็นตัวหลักของบ้านสล่าไม้ได้ แม่เขาดีใจมากว่าเฮ้ย งานนี้เนี่ย เปลี่ยนคนคนหนึ่งเด็กติดยามาเป็น ผู้รับผู้รับเหมาได้ยังไงอย่างเงี้ย
สรุปปิดท้ายสั้นๆได้ไหมครับว่า ถึงตอนนี้งานช่างไม้ได้พลิกฟื้นหรือเปลี่ยนชุมชนของเราไปอย่างไรบ้าง
ณตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นที่พลิกฟื้นหรือเปลี่ยนชุมชนมากเพราะว่าเรายังเล็กแต่เราก็จะทำเรื่องนี้ไปเรื่อยๆทีละครอบครัว ทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆจนจน จนครบ ทั้งห้าหมู่บ้านสองตำบล นะครับ ก็จะเปลี่ยนเมื่อบ้านสลามาบ้านสล่าไม้เป็นที่รู้จัก นะครับในระดับประเทศคนนึกถึงเฟอร์นิเจอร์งานไม้สักเก่านึกถึงบ้านสล่าไม้เป็นที่แรกเมื่อนั้นน่ะผมว่า ชุมชนก็ค่อนข้างจะพลิกมาพอสมควรละ เดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะยังไงต่อ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ